สวัสดีครับผมทุกคน ตักใต้ย่ำเย็นนะครับณ แกมลิง บ้าน ตาปลางห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับ วันนี้ ว่างเว้นจากภารกิจ ที่ได้รับมอบหมายจากท่านผู้บังคับบัญชานะครับ แล้วก็ มีเวลา ว่างนิดน้อยนะครับ เก็บภาพบรรยากาศสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดตรังอำเภอห้วยยอดมาฝากทุกคนในจองนะครับ นี่ก็เป็น แกมลิงเก็บน้ำสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอห้วยยอดนะครับ อยู่ที่บ้านตาปลาง บ้านแม่ของพี่เบิร์ดเองนะครับ ห่างจากบ้านแม่ประมาณ สองสามกิโลนะครับ เดี๋ยวก็ พัฒนาเป็นท่องเที่ยวชุมชนอยู่ที่นะครับ เก็บภาพบรรยากาศวันโปรเปลมาฝากนะครับ ตอนนี้ มีกิจกรรม activity มากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนู่นนะครับเดี๋ยวจะเห็นอยู่นะครับเนาะ นู่นจะเป็นคาเฟ่ไหมนะครับ ไม่เคยขึ้นที่นะครับเอ็นก็ว่า วิวเหมือนกับปากเนื้อเลยนะครับนู่นแต่ไฟ เปิ้นอยู่นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสจะพาทุกคนไป ชมนะครับในปีหน้านะครับ อ่านูกา เรือบินนะครับเครื่องบิน บรรยากาศบายมากทุกคนเออมันเย็นๆ เพิ่งทำเสร็จได้ไม่ใช่กี่เดือนที่นี่ครับเพิ่งเปิดไอ จ่ายประโยชน์นะครับ นูกาที่กำยำเย็นของ อ่าชาวบ้านในพื้นที่ก็นู่วิ่งออกกำลังกาย ปั่นจักรยานนะครับ มาใต้รูปเซลฟี่กันนะครับ ท่านตีถ้าว่ามีรุ่นเลยครับถ้าว่ามีรุ่นบินนั้น เดี๋ยวโอกาสหน้าพี่เบิร์ดคอยป้า ทีมงานที่ว่า มีรุ่นให้ก็เก็บปั๊มสูงฝากไว้ในจองนะครับ สวยสวยมากเลยนะครับ นี่ต่อไปคิดไว้ ว่าเออโยสินค้าของไทยบาติก ผ้าบาติกผ้ามัดย้อมไรนี่มาขายที่ถึงนี้สักสาขานะครับ มันแก่แก่คิดไว้ก่อนนะครับต้องดูการพัฒนา ว่าเขา ไปถึงไหนยังไงนะครับ เงียบสาด บายทุกคนเน้อหน้าหนัง ห้อมล้อมไปด้วยเขานะครับ นูก็ฟังนูก็เป็น โซนบ้านในอาวนะครับบ้านในอาวบ้านใหม่พี่ Birdbird นะครับ จากสถานีรถไฟ สี่แยกห้วยยอดเข้ามาก็ประมาณ สี่กิโลกว่าได้นะครับ นู่นนะครับเห็นไหมครับเขาวิ่งออกกำลังกายเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูหลังจากนี้นะครับว่าเออ มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไป อย่างไรก็จะอัปเดตให้ลงเรื่อยๆในจอนะครับ ขอบคุณทุกยอดวิวทุกกำลังใจ ทุกการ subscribe นะครับ สวัสดีครับ